เบิ้งพี่น้องมึงเนาะเบิ้งมือพี่น้องเบิ้งมือไม่ได้ร่นกันพี่น้อง สวัสดีครับลุงสันต์ พาแซ่บมื้อนี้พี่น้องสิพามา ซ่อมอยู่ซ่อมกินพี่น้องจอบเบิ้งอบตพี่น้องว่าสิพากินหยังพี่น้องตามไปพี่น้องพาจอบเบิ้งอบต โอ้ครับอบตในเนื้อพี่น้อง อบตรับเนื้ออีกแล้วมื้อนี้ พี่น้อง พี่น้องอบตเล็ก หรือว่าเสียบประจำทีมงานลุงสันต์ พาแซ่บพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวนับตัวเลยจังหน่อยนะ
สวัสดีครับผม
อืม
มามาวันนี้อบตพามากินลาบซีนมานี่
เอาอบตประจำทีมงานของลุงสันต์ พาแซ่บพี่น้อง มีพักเกม พักโอ้ยพักคุณเลิศสิคือใส่ต้มพี่น้องพักซีเหล้ามาละพักมาพร้อมครบพี่น้อง ซ้ำคือสิกินพอไหนพี่น้อง
ไปหาซื้ออยู่ไปหาซื้ออยู่
เดี๋ยวต้องหาพักเราอยู่พี่น้อง อืม เสียบนวดหลายอย่างนะพี่น้องหันหลังไวๆเขียนหลังไวๆนะพี่น้องมาแพ้พี่น้องเสียบพอดพี่น้องเห็นมันสักหลังอ่ะ ก็เดินบนต่อหลายอย่าห่างพี่น้อง คู่มือนี่ขาเสื้อพี่น้องขาเสื้อ จังน้อยนี่ โอ้ยพี่น้อง คักหลาย ขาเสื้อแล้วบ่คิดว่าไผพี่น้องคิดว่าแต่คำนั้น โทรหามันเจ็บแล้วครับพี่น้อง โทรหากันบ้างนะพี่น้อง ทีมงานของลุงสันต์ พาแซ่บเบิดเลยพี่น้อง คนหาเบอร์เป็นคนหาเบอร์ ตัวกันนะครับพี่น้องอีกแป๊บนึง ฮัลโหลครับ
กำนันบอก
ฮัลโหล เออกำนันบ่
ฮะ
อ่ากำนันมานี่มากินลาบแล้วกำนันไอ้อบตกำลังกินลาบให้สู้กินอยู่นี่
เออเออรอรอแม่แซ่มากก็
ฮะ โอเคโอเคอ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่า นี่ครับลุงสันโทรบอกท่านกำนันเพื่อนเลยพี่น้อง ให้มากินลาบในทีมงานของลุงสันต์ พาแซ่บพี่น้อง พี่น้องแล้วนะพี่น้องนี่ เบิ้งที่พี่น้องนี่
ขอโทษไม่ใช่ละ
ตอนปรุงมาเลยให้เบิ้งพี่น้อง มันง่ายเขาบอกพี่น้องกินการแข่งงานนะพี่น้องมันก็ได้ง่ายพี่น้อง เลยบ่มีนั่น ปรุงมาให้เบิ้งส่วนทีมงานไหนได้พี่น้อง ทีมงานไหนอบตเลือกยามไปพี่น้องอุ้มของเขาเลยเห็นบ่ อืมเสียพันเอากันมัวบ่เอาจะด้วย อืม
เอาแล้วเจ็บคอ
อืมกำนันเท่าพี่น้องอยู่มุมผมกำนันเท่าพี่น้องกำนันเท่ากับมาแล้ว อยู่มุมพุ่นเอาเลยพี่น้องเลย
ชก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 
โอ้ เสียบอะไรพี่น้อง
กำนันคนติดตามคนเดี๋ยวส่วนคนมากินน้ำ
อ่ะลูกปีนนั่นแล้ว
อืม ต้มพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ
ตายไหมไม่ตาย ไม่ใช่ละ
พี่น้องขายบ่ได้พี่น้องคือพักสะเดาพี่น้อง
สุดเอาเด้อลาบเด้อ มันจับมันมา
มาติดมาโอ้ยพ่อก็บอกบอกว่า
มาเดี๋ยวติมานะ
แจบผักข้าว
เสียเสียตีแค่แค่ตัวละแสน
มันอยู่หันบอกมันอยู่หันนั่น
ข้าวโยก เข้ามาแน่
ครับเนาะ
เจอไหมอ่ะ
ไป กินมาเลยนี่
แซ่บนัวพี่น้องเหรอ ทีมงานลุงสันพาแซ่บพี่น้องหลายคนนะพี่น้อง
ประท้วงไม่ยังเด่น
กินตัวมั้งค่ะ
แต่แบบเนี้ย
จากเด็กเมียบ่ได้เนี่ย อยู่ใกล้เพื่อน
เขาก็เป็นทำไงไว้ดูพี่เอา
ไปกินไป ลูก โอ้
จะบอกอ่ะ
เฮ้ย ลูกเรียก
ฮะ
คือบ้าบ่กิน
โอ้ยขอย่านเจ้าวิบูอันอาปากใส่กล่องนี่ละ
เบิ้งพี่น้องมึงเด้อเบิ้งมือพี่น้องเบิ้งมือ ไม่ได้ชนกันพี่น้อง
อย่าบางคน
แมน เจ๊สมมันแดงเวียนมานั่งอยู่ไกลหลายพี่น้องด่าเออ บ่ต้องอะไรออกจากไกลหรอกเขาบ่จีบหรอก
โอ้ยใครจะมาจีบเอา
เบิ้ง ไอ้ ยาดองสองขวดพี่น้องอบตได้ห่วงเมียเลย
บักกินนก บักกินนก ผมตายบ่เรื่อง
พี่น้องพักพักเดี๋ยวเปิดให้เอาพี่น้องเอ้ย
นี่ของเสียของว่า
ในพ่อปูนพอดีค่ะ
อืม
ทำมัน
บ่มีแต่ใบบัวบกเนาะ
แกทำได้บ่
ไปที่นี่
ยิ้มเขาอยู่เรื่องซ้ำนี่
เอาเอาเรื่องพักได้ล่ะ
ว่า
กินกันหมด
เรื่องพัก
ลงแต่ สอนสิพร
อันนี้กล้องซ่องทางไกลครับ
<laughs> อืม พี่น้องเอ้ยเสียบหนวดอะไรพี่น้องฝีฝีมือ เสียบพ่อหนปรุงตัวเสียบเรียบพ้นหัน ต้มกับเสียบคนละอย่างพี่น้อง
ตีเป็นคนซิม
เสียเสียตีไก่ตัวละแสน สายยาไข่นวลหาพัน
ไก่ปลาตายเลย
ช่วงนี้ ไข่บ่ออกเลย
ไก่ตายห้าบ่
น้ำหนึ่ง
ไอ้อยากเนี้ยกระซังบ่พอน
เชฟป้อน
ตัวผู้สุดเลย จัดการเลย
กินไก่ก็ได้กินไก่แล้วเชฟป้อนมา
เฮ้ย ขันเสียตีไปตีไก่ได้กินรถ ก็จะได้กินนั่น ไก่เสียตีนี่ เมื่อน้ำฟังสงครามเนาะ เขาน้ำยุคแรกเขาเข็มเสียวคนไม่ปล่อยให้ตี ซื้อตัวแสนมาขากิน เขาน้ำว่าเป็นพี่น้อง เจ็บดิเจ็บดิ เมื่อน้ำไปเล่นฟังสงครามเนาะ เล่นฟังเจ้าของ ห้าร้อยเล่นฟังสงครามสามพันเนาะ
อาปากไปกล่องให้เจือ อาปากไปกล่องนะ
ผักกับหลายขวดเหมือนกัน ไปกินผักอย่าง
ดีกว่า
นี่เสียบผักคาม
ต้มเสียบเลย
ต้มเสียบ
มันห่อน
ลากว่าเสียบต้มเสียบ
กินกินในฐานะแน่พี่น้อง ลุงสันนี่ ข้างเมื่อเมื่อขึ้นเมื่อข้างหัวนี่ คุยขึ้นมา พี่น้องคุย
อืมตอนพี่จะสีคุยอย่าเป็นโบกเป็นโบกเป็นโบกไว้ ประเทศนี่ก็คุย
ลงตัวนี่
เอาไปในบวกบาน
สาธิต
เงื้อ
เมื่อหางไส้สดพี่น้อง เอาเดี๋ยวก่อน เอาเลยเลย เป็นหวยเป็นหวย เป็นหวยมันกิน
เอามาถ้วยคุณ
เนี่ยเมื่อหางไส้สด
เออ เขาเบิร์ดหมดดูยูพีเด้อเขา
ตาไปแล้วนี่ ต้มน้ำเลย
อืม
กินก่อนแล้วคุณกินกินแรก
เสียบข้างไหน บรรยากาศยังมาเศร้าพี่น้อง หลังจากการแข่งงานแล้วพี่น้อง บอลแล้วพักพักพักยกกินข้าวก่อน เสียบเสียบพ่อนเสียบเล็กไว้หิวเดียวครับ อืม เฮ้ย ลืม แก้ครับ โอ้ตายหาเลย แก้ครับกินนั่งมาบอกเขาจ๋าเลยตาย
แก่ครับ
ผมเจ็บแผลครับเจ๊
อืม
สีเงาเลย
อืม
ไป
อืม
กินให้มันใหญ่ซ้ำกัน
แซ่บนัวให้ฟังเด้อ
หลาย
มันใหญ่เนี่ยเขาสิลดทุนได้ตอนจอยลงในช่วงต้องหากิโลไว้เด้
ๆสาธุ
แซ่บนัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เขา เอฟ ซี แม่ของลุงสันพาแซ่บ มันนี่ลาบเนื้อพี่น้อง เสียพอดปรุง เสียเด็กเป็นคนหั่นพี่น้องสองสิบเสียตีไก่ตัวละแสนหากินอย่างเดียวพี่น้อง
เป็นห่วงเลย
เออ
อืม
สี่เป็นเบิ่งเลยนะ
ฝากเพื่อนเด้อลุงสันพาแซ่บฝากทั้ง ยูทูบเรือจะเป็นทางเพจพี่น้อง เบิ่งเบิ่งแย่งกันพี่น้องลุงสันบ้านเฮา ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยเฮ้ยมึงเล่นเกมยัง
โอ้ย โอ้ยเล่นอยู่
อืม มันโยกเยกมันไม่ได้ประท้วงพี่น้อง มันโยกเยกนี่ประท้วง กำลังคุยอยู่มันมันเปิดเกมใส่หูพี่น้อง
พ่อปูน้ำไม่มีนะ
คือเอาพี่น้อง
เอาอีก
มากกูได้ถือใจกดแซ่พี่น้องถ่ายคลิปนี้กูยังไรพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมเลย
อ้าวเสียทีไปอย่าลืมเลย
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ขอกล่าวคำมาสวัสดีครับ